มีการพลิกกลับนะครับไอ้ที่เราเขียนพวกนี้คือ
อืม
root position
อ่าฮะ
เราจะมี first inversion ด้วยก็คือเราจะค้างตัว 3 กับตัว 5 ไว้
ครับ
เราก็เอาตัวนี้อันนี้คือ C E G ใช่ไหมครับ เราเอาขึ้นไปข้างบน
อืม
มันก็จะกลายเป็น E G C
E G C
อ่า
แล้วเสร็จแล้วพอพลิกกลับอีกขั้นหนึ่งเราเอา G กับ C ค้างไว้ แล้วเราเอา E ขึ้นไปข้างบน
กลับขึ้นมาอีกอ่า
มันก็จะกลายเป็น G
G
C E
G C E
ใช่ แล้วมันก็จะพลิกได้แค่นี้แหละ พอพลิกอีกทีหนึ่งมันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม
มันจะกลับเหมือนเดิม
อ่า
ใช่ครับ
แต่กลับมาเหมือนเดิมแต่เสียงจะต่างกันนิดหนึ่งเพราะว่ามีคนละ octave
ใช่ใช่ครับ เสียงมันต่างแล้ว เสียงมันต่างอยู่แล้ว แต่ว่าคุณภาพของเสียงนะฮะ มันก็จะเหมือนเดิม
จะเหมือนเดิม
คุณภาพเหมือนเดิม
ใช่ คุณภาพของเสียงณที่นี้ก็คือเสียง major กับเสียง minor
อืมอืม
คุณภาพ ยังไม่เข้าใจคุณภาพแปลว่าน้ำเสียงหรือ
แปลว่าอะไร
น้ำเสียงใช่ฮะว่ามันพูดง่ายๆคือเหมือนเสียงมันเศร้าหรือเสียงมันสดใส
ยังไง
เอาคุณภาพเหมือน
เออ
ใช่เสียงมันจะยังสดใสอยู่
กัน
major คอร์ด major เสียงมันจะออกโทนสดใสคอร์ด minor เสียงมันจะหม่นๆหน่อย
ถึงแม้พลิกกลับแล้วก็คุณภาพยังเหมือนเดิม
ใช่ยังเหมือนเดิมครับ
แปลว่าเสียงเหมือนเดิมสิแต่ยัง
มันเหมือนเดิม
เสียงเหมือนกัน
ทั้งสามรูปแบบอันไหนเศร้ากว่า
ใช่ มันแล้วแต่บริบทที่เราใช้ฮะอันนี้พูด
เสียงที่เราฟัง
รวมๆมันแล้วแต่ว่าเราไปวางตรงไหนวางยังไง
Minor
ใช่ครับมันเหมือนกับ เหมือนมันเราเขียนนิยายอ่ะเรามีคำว่าเศร้าอยู่อ่ะ
อ่า
แค่คำว่าเศร้าอย่างเดียวมันไม่ฟังเศร้าไงฮะมันไม่เศร้า
อ่าอ่าใช่ใช่
เราต้องเอาคำว่าเศร้าอ่ะไปรวมกับประโยคอะไรสักอย่าง
ใส่อ่า
เอาใส่เรื่องราวให้มัน
โชว์ อ่า
มันถึงจะเศร้า
ว่าเสียง
ใช่มัน
คือต้องเอาเนื้อเพลงเข้าไปใส่เลยหรือเฉพาะฟังแต่ดนตรีมันก็รู้สึกเศร้าแล้วอ๋อ
ใช่มันละ ใช่ใช่มันก็ทำได้เหมือนกัน
ว่าถ้าอย่างนั้นก็คือถึงแม้จะพลิกกลับ แล้วคุณภาพเสียงก็จะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
อืม อืม
คราวนี้พอเราเอาเรื่องนี้เอา major กับ minor คอร์ดที่เรามีมาใส่ในสเกล major กับ minor จริงๆครับ ในสเกล major คอร์ดที่1 2คอร์ดที่1 4 5จะเป็นคอร์ด major นะครับ แล้วก็คอร์ดที่2 3 6จะเป็นคอร์ด minor
อืม
ครับ ตอนนี้เรามีแล้ว1 major 2 minor 3 minor 4 major 5 major 6 minor อันนี้คือในคีย์ major
มีขอเจ็ดนะ
คีย์ major ตอนนี้มีหกแล้ว
มี6คอร์ดใช่คอร์ด7เดี๋ยวมาครับ
ยังไม่มีแต่มีใช่ไหมโอ้ดีนะ
ยังไม่มา แต่มี เพราะว่าคอร์ด7มันจะเป็นอีกชนิดหนึ่งมันไม่ใช่ major minor คราวนี้อันต่อมาครับ harmonic minor คอร์ดที่1จะเป็นคอร์ด minor
อืม
คอร์ดที่4เป็นคอร์ด minor คอร์ดที่5เป็นคอร์ด major ด้วย เพราะว่ามันเป็น harmonic คอร์ดที่5เลยเป็นคอร์ด major
คอร์ดที่สี่เป็น harmonic ด้วยเหรอ
คอร์ดที่4เป็นคอร์ด minor ครับ
อ๋อ
คอร์ดที่5มันเป็น major เพราะว่ามันติด harmonic ตัวที่7แล้วก็คอร์ดที่6เป็นคอร์ด
อ๋อ
major ส่วน minor ตอนนี้คอร์ดที่โผล่มายังมีน้อยอยู่มีแค่
อ๋อที่โผล่มาคือหกใช่ไหมครู
1 4 5 6